หมูเด้ง เด้งจ๋าอย่ากัดมันเจ็บอุ๊ยอะไร เด้งจ๋าอย่ากัดมันเจ็บ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ถีบอีกโอ้ยถีบอีก มีความสุขเหลือเกินอ้วน
นี่ดูดอกกุหลาบ
น่ะเห็นไหมกลัวน่ะ
กลัวดอกกุหลาบ
เออ
หมูเด้งกลัวดอกกุหลาบนะคะเนี่ย
เออ เออ ไป ให้มันดิ
นี่ให้เห็นในกล้อง
เออเออเออนี่ไงก็ให้มันอยู่นี่ไงเองก็ค่อยๆเลื่อนไปหามันดิ อ่ะไม่กลัวแล้วหามึงเลย จะกินดอกกุหลาบอีก ดอกกุหลาบฉัน น่ะน่ะ
<laughs> ได้ภาพน่าเกลียดเลย
ดอกกุหลาบฉัน
เงียบ เงียบเงียบเงียบหน่อยเงียบเงียบ เงียบ
มึงกัดดอกกุหลาบกูมีเรื่อง
อุ้ยดูดิ
เออน่ารักอ่ะ เอาดอกกุหลาบบนหัวมันดิไม่ใช่เอาไว้บนหัวในกล้องอ่ะ ดูทำหน้างงดูทำหน้างง
เดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องเลย
มานี่ อะไรล่ะ อย่า เออหมูได้ใส่หมวกน่ารักว่ะเออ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 
เดี๋ยวกูใส่หมวกกันน็อกให้เลย
อืม อืม
เด้งพอแล้วเดี๋ยวมึงกินหมวกกู
อืม อืมอืม
บอกกูไม่สูงไว้เลย
หมูเด้ง
เอ็นจะขากู